คุยู้ล่าเอาเอาเอาเฟียลตีนี่ไงออาไงไม่ต้องคิดเยอะ้มันเยอะเกินฟ้องยูฟีสุดเลย้ยูฟีสุดเลยมึนีวางว่าไม่เนาะวาง่เราวางไม่ทำอะไร why why

ึงมันเป็นขายอยู่รอจะแพ้ขายอยอยลย Why do you look like a monkey ไมตื่องัยฉัยฉยยฉยฉนสวยวยวยฉันวนฉันสวยนสวยฉันสันวยยฉันสวยฉันสวยยยยยยฉันสวย